รักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้ว
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โมเมนค์อบอุ่นพิธาอุ้มพิพิมลูกสาวขึ้นเวทีอ้อนขอคะแนนเสียงคนระยองโค้งสุดท้ายด้อมหลายพันคนแห่ฟังพิธานะคะและแกนนำปราศัยโค้งสุดท้ายก่อนจะอุ้มพิพิมขึ้นเวทีลั่นระยองคือบ้านหลังที่2วันที่ 8 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมทีมสสพรรคก้าวไกลนะคะได้เดินทางมาที่ตลาดคลองถมตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะท่ามกลางประชาชนหลายพันคนใส่เสื้อใส่หมวกพรรคก้าวไกลจนมีสีส้มเต็มไปทั้งลานหน้าเวทีก่อนพิธาจะขึ้นเวทีมีแกนนำและสสระยองผลัดกันขึ้นเวทีปราศัย โดยนายพิธานะคะได้ขึ้นเวทีปราศัยท่ามกลางเสียงชัยโยต้อนรับจนเสียงดังอื้ออึงก่อนจะกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งของระยองเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของประเทศไทยเลือกตั้งอยากได้แบบไหนต้องได้แบบนั้นเหลือเวลาอีกเพียง 48 ชั่วโมงที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าในระบอบประชาธิปไตยประชาชนไม่ใช่ตัวประกันไม่ใช่ตัวประกอบแต่คือตัวประภาคารที่จะบอกว่าประเทศเราเนี่ยจะเดินหน้าไปในทิศทางใด พิธากล่าวในเวทีปราศัยตอนนึงว่าเชื่อมั่นว่าคนระยองเนี่ยซื้อไม่ได้ใครมาแจกกล้วยก็จ่ายฟรีเสียตังค์ฟรีเพราะว่าพี่น้องระยองเนี่ยตรงไปตรงมาซื้อไม่ได้ปลูกสับปะรดมีตาสับปะรดไว้คอยจับผิดคุณมีหัวคะแนนจ่ายตังค์ผมมีหัวคะแนนธรรมชาติจากการลงพื้นที่หาเสียงพบว่าจังหวัดระยองเนี่ยเป็นเมืองที่มีความหลากหลายมีประชากรหลากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยฉะนั้นระยองเนี่ยจะเป็นบ้านของทุกคนเลือกตั้งครั้งนี้ใกล้เข้ามาแล้วจึงขอให้ช่วยเลือกโยพงศธรเบอร์1ให้ถล่มทลายเพื่อเปลี่ยนระยองเป็นภาคตะวันออกเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนโลกไปด้วยกันเชื่อว่าเราทำได้เพราะระยองคือก้าวไกลก้าวไกลคือระยองเราเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครจากคะแนนเลือกตั้งที่ผ่านเป็นประจักษ์พรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองระยองครั้งนี้ถึงจะไม่ได้เข้าทำเนียบแต่ก้าวไกลเนี่ยจะเข้าทำเนียบอีกครั้งพิธาก็จะได้เป็นนายกคนที่31ท่ามกลางเสียงโห่ดังสนั่น หลังจบการปราศัยนายพิธานะคะได้อุ้มพี่พิมพ์ขึ้นมาบนเวทีพร้อมกล่าวว่าวันนี้พาบุตรสาวมาด้วยพร้อมบอกว่าประกาศแล้วว่าระยองคือบ้านหลังที่2จึงพาบุตรสาวมาด้วยในวันนี้และพาบุตรสาวลงพื้นที่ช่วยหาเสียงด้วยก่อนจะเปิดโอกาสให้ด้อมส้มเนี่ยทยอยเข้ามาร่วมถ่ายรูปก็มีประชาชนและก็แฟนด้อมหลายพันคนต่อแถวยาวเหยียดเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ส่งกำลังใจให้พ่อส้มมากมาย
รักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้ว
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ